I T Corner.
ค่ะ ก็มาถึงช่วง ไอ ที Update กันแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Up Up In In ที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้น In Trend อยู่เสมอค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ท่านทราบหรือไม่ว่า โทรทัศน์ระบบอนาล็อกที่เราชมกันอยู่ในปัจจุบันนั้น มีปัญหาการส่งสัญญาณโทรทัศน์มากมาย เมื่อเปรียบเทียบกับการส่งสัญญาณโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล แล้วปัญหานั้นคืออะไร วันนี้ ไอ ที Update จะมาอธิบายเกี่ยวกับปัญหาของระบบอนาล็อก มาให้ผู้ชมได้ทราบกันครับ ในอดีต การส่งสัญญาณโทรทัศน์นั้นจะเป็นการส่งสัญญาณระบบอนาล็อก แต่เมื่อมีสถานีส่งโทรทัศน์มากขึ้น จะเกิดปัญหาการรบกวนเพราะคลื่นความถี่มีจำนวนจำกัด ซึ่งการส่งโทรทัศน์ในระบบอนาล็อกนั้น ในเมืองเดียวกันจะไม่สามารถส่งความถี่ที่ใกล้เคียงกันได้ครับ จะต้องส่งในลักษณะช่องเว้นช่อง เช่น ในกรุงเทพจะส่งช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด แต่จะไม่สามารถส่งช่อง สอง สี่ หก ได้ครับ ถ้าจะส่งช่องเหล่านี้จะต้องส่งสัญญาณห่างจากกรุงเทพอย่างน้อย สองร้อย กิโลเมตรขึ้นไป อย่างเช่น ในจังหวัดนครสวรรค์ แต่ยังมีปัญหาอื่นๆอีก อาทิ สัญญาณรบกวนจากอุปกรณ์ไฟฟ้าและแม่เหล็กอื่นๆ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาพที่ไม่คมชัด นอกจากนี้สัญญาณที่ส่งมาจากสถานีวิทยุหรือโทรทัศน์อื่นๆมารบกวน ซึ่งส่งผลทำให้ภาพไม่คมชัดได้เช่นกันครับ สัญญาณที่สะท้อนจากตึก สิ่งปลูกสร้างหรือภูเขา ก็เป็นปัญหาเช่นกันครับ เพราะจะทำให้เกิดเงาที่จอรับเครื่องโทรทัศน์ ซึ่งส่งผลทำให้ได้รับภาพที่ไม่ชัดเจน เนื่องจากระบบอนาล็อกไม่สามารถบีบอัดสัญญาณได้ จึงต้องใช้ความถี่มาก ทำให้มีสถานีได้น้อย การที่จะส่งสัญญาณอื่นๆร่วมไปด้วยนั้น จะทำได้ยากครับ แต่เหตุผลที่สำคัญคือการมีช่องสัญญาณน้อยไม่พอใช้ จึงต้องนำระบบดิจิตอลมาแก้ไขปัญหา เพื่อให้มีช่องสัญญาณออกอากาศรายการได้มากขึ้นครับ การส่งโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลมีประโยชน์หลายประการ เช่น สามารถใช้ประโยชน์จากช่องสัญญาณได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าส่งสัญญาณในระบบอนาล็อกหนึ่งช่อง จะใช้ได้หนึ่งรายการเท่านั้น เพราะไม่มีการบีบอัดของสัญญาณ แต่ถ้าส่งสัญญาณโดยใช้ระบบดิจิตอลที่มีการบีบอัดสัญญาณ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Digital Compression จะสามารถส่งได้ถึง สี่ถึงหก รายการทางภาคพื้นดิน และ แปดถึงสิบ รายการทางดาวเทียม ซึ่งมากกว่าระบบอนาล็อกเป็นเท่าตัวเลยครับ สามารถรับชมขณะอยู่ในพาหนะเคลื่อนที่ได้ เช่น การรับชมโทรทัศน์บนรถยนต์ แต่ภาพจะชัดเจนในบางพื้นที่ ค่าใช้จ่ายในการออกอากาศต่อหนึ่งรายการจะลดลงครับ เพราะเครื่องส่งหนึ่งเครื่องสามารถส่งได้หลายรายการ สามารถพัฒนาให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้ เพื่อรับการวิวัฒนาการของการรับส่งสัญญาณในอนาคต เช่น โทรทัศน์แบบ Widescreen โทรทัศน์แบบ เอช ดี ที วี จะช่วยประหยัดพลังงานในการส่งสัญญาณโทรทัศน์ เนื่องจากเครื่องส่งสัญญาณใช้กำลังออกอากาศน้อย คุณภาพในการรับชมจะดีขึ้น ไม่มีเงาสะท้อน การรบกวนน้อย เพราะถ้าได้รับสัญญาณที่ชัดเจน ภาพจะมีความชัดเจนเลย แต่ถ้าอยู่ในสถานที่ที่รับสัญญาณได้ไม่ชัดเจน จะไม่สามารถรับสัญญาณได้เลยครับ ดังนั้นหากต้องการรับชมโดยปราศจากสัญญาณรบกวน สามารถหาวิธีรับจากทางอื่นได้ครับ เช่น จากเคเบิลทีวี จานดาวเทียม ซึ่งถ้ารับสัญญาณได้จะได้สัญญาณภาพที่ชัดเจน โดยมีเปอร์เซ็นต์การรบกวนของสัญญาณที่น้อยมากครับ ทั้งหมดนี้คือปัญหาหลักของการส่งสัญญาณโทรทัศน์ในระบบอนาล็อกครับ รวมทั้งประโยชน์จากการส่งสัญญาณโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลด้วย และในอนาคตประเทศไทยจะเปลี่ยนระบบการส่งสัญญาณโทรทัศน์จากระบบอนาล็อกเป็นระบบดิจิตอล ทำให้ผู้ชมสามารถรับชมรายการได้อย่างหลากหลายรูปแบบมากขึ้น น่าจะเพิ่มอรรถรสในการรับชมโทรทัศน์ได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ